โอ้ยพี่น้องป้องไป ทักทาย เอฟ ซี สุขุสุขคน ระเบิง ระเบิงระเบิงระเบิงอัน แครอทแหม่ มันสมางามมากระดอกกระเดดที่พี่น้อง เคียงหัวเข้าพุ่นอ่ะมันจะเป็นหัวไหบ่นี่ จักเดือนมันจังเป็นหัวเนี่ย ยายบุญมาเนี่ยมันก็สองเดือนแล้วเด้พี่น้อง บ่ได้ทายให้เบิ่งจักเทื่อ พะเยแล้วก็เอาตั้งแต่อันบล็อกนี่ระเบิง มาต่อขึ้นต่อขึ้นจักว่าจักสั้น บ่ได้ทายให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้บนเขาสวนพี่น้องมื้อนี้เขาสวน อัน ช่วงบ่ายๆมาก็ยังมา อุ้ย เนาะเนาะเพิ่งถือกล่อง ช่วงบ่ายๆมายังมาปวดหัวพี่น้องเอ้ย จังไหนจังว่าอัน กินข้าวแล้วว่าสิ ว่าสิลงมาเฮ็ดเวียกพะนะ จังไดว่ากินแล้ว หิวนอนม่อยม่อยเราไปล้มหัวลงแล้วว่าปวดหัวบางไงบางน้อยเดี๋ยวนี้ก็ยังปวดตืบตืบอยู่ หดหัวหดสวนตัวพี่น้องยามมาเลี้ยงคำมาเลี้ยงมาบัดนี้ หดไว้แล้วก็บ่กิน ตักอันนี้เป็นดอกแล้วพี่น้องสลัดงามงาม สลัดม่วง เอาไว้แต่แนวทันทีละเนาะกำลังเป็นดอกขึ้นแล้วนี่ จังใดจังบ่อยาก อันนี้ก็ แรดิด จักสิเป็นหัวบ่พี่น้อง อันนี้ก็กระเทียม กระเทียมกาไปอีตอนเอามาเสียบใหม่ๆก็ทรงงามงาม บัดอันปลูกไปปลูกมาผัดเป็น ไอ้แค่อยู่หรือบ่ซัดขึ้นบาดนี้พี่น้อง สลัดทางนี่เดี๋ยวยายบนสิหดก่อนพี่น้อง หมูเว้นนี่ลกเอานานนี่ ลกเอาแลดิดนานนี่ตัวนี้เอาไปคั่นสม กำลังสิลงหัวแดงจุยจุยอยู่ตัวว่าพี่น้องหูบ่ แมงมาจ่อกันยังวะ ว่าแมงแมมนี่หยังดอก ว่าแม่นแมงโตทากกับว่าแมนเด้ นี่มันกัดนี่พี่น้องมันบ่นี่ มันกัดหัวขาวพอร้อนเพนแหลนอยู่นี่ หัวใดมันโผล่ขึ้นมา กำลังลงหัว กินว่าไหวดอกจังน้อยนี่ กำลังลงหัวหลายหลายเย็บบนเอาไปคั่นสมเบิ้ง ถ้ามันแสบกะ ค่อยทยอยเอาไปคั่นสีแสบอยู่ดอกคิดว่า มืออื่นจะได้ทำความสะอาดแถวนี้ เอานี่กั้นไว้ว่ามันหยังได้บ่อยากให้แมวมันมากวย อยากให้แมวมันมากวยพี่น้อง อันนี้เป็นนั่น ถั่วลันเตามันแก่และล่ะยายบนสิม้างออกอยู่ อันนี้สิเอาบักอื้อ สิเอาบักอื้อไว้กำลังสิเป็นดอกบักอื้อหน่อยก็ได้ ยายบนฮดอันนี้จะข้าวกันพี่น้อง มากกับประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยมือใด ได้ลงมากก็ได้เฮ็ดเวียก หดมือเว้นมือเอา เพราะว่าอย่างอัน ได้ฝนบ่ตกอันนี้ฝนบ่ตกมาเป็นอาทิตย์แล้วเด้พี่น้อง โอ้จะเดือดินมาสมตัวนี้ ได้ เอานั่นมาใส่ดินมาใส่บอกนี่ เสร็จแล้วพี่น้องนี่บนแต้ม แต้มผักนั้นหนึ่ง สลัดแก้ว สลัดแก้วหรือว่าผักกาดแก้วอะไรพี่น้อง หมดอัน ต้นไม้หมากไม้พร้อม ตะเวนกำลังจะตกดิน ชีวิตคนเมืองนอกแต่อยู่นอกเมืองกสิประมาณนี้ <laughs> กสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ชีวิตคนเมืองนอกแต่นอกเมือง นี่พ่อใหญ่เนาะ นั่นใส่ หมากอันนี้ก็ ยังแน่มาลองมาแล้งนี่พี่น้อง ยังแน่มาลองมาแล้งบ่ได้เก็บ หมู่บ้านกับมื้อนี้บ่ได้เก็บ โอ้ยยายบนละกินตั้งแต่หมากใหม่กินตั้งแต่ของสมของเซล มันก็หวานหวานเด้มันหวานหอมพร้อมต้นนั้นเป็นหมากอันนี้ อืม <laughs> กินอยู่บ้านเมื่อ หมู่บ้านนี่ สงสัยพ่อใหญ่เอาอัน อันนั้นมะค่ะมะคำให้เงาะ หน่วยบักใหญ่โลนลงที่ผมก็มาเห็นโคโลอยู่จะกินไปซะอีก อืม มันใกล้สิสุกแล้วเด้พี่น้องมันใกล้สิได้กินอีกแล้วเนี่ย ใกล้แล้วแต่ว่าปีนี้หน่วยบ่ค่อยดกโอ้หน่วยบ่ค่อยใหญ่เพราะว่ามันดกแห้งโพด มันดกแห้งเป็นก้อนอยู่พี่น้องค่ะนะ ก็สิได้กินไป เทื่อละอย่างละแนวตีละเนาะเออ มันสิพางาหัก ใกล้แล้วใกล้สิได้กินอีกแล้วกินไปเรื่อยๆ อืม หมากอันนี้กะ หมากอันนี้กระดกกากซากกะใกล้สิสุกแล้วก็สิสุกไล่ๆกันอันนั้นไว้ บัก ลูกพลัมใหญ่ไว้กะสิ ต้นอันนี้สุกน้ำก้น บักแอปเปิ้ลอีกอันนี้พี่น้อง บักแอปเปิ้ลกะสิสุกไว้น้ำก้นไปอีกแอปเปิ้ลนี่คือสิที่หลังโมอยู่ดอกนี่แอปเปิ้ลนี่ แอปเปิ้ลนี่สิที่หลังโมอยู่ แต่ว่าผู้เพิ่นสิไว้ก้อนหมูก็สิแม่นตัวนี้ สิแม่นไว้ก้อนหมูก็สิแม่นตัวนี้บาดนี้พี่น้องเพราะว่ามัน มันกำคักแล้ว มันกำคักแล้วเนี่ย ต้องบ่ได้แล้วเนี่ยต้องก็โลนโคบโคบแล้วเนี่ย ด้านนี้มันถือแดดน้ำเนี่ยพี่น้อง ด้านนี้มันถือแดดน้ำ นั่น ต้องบ่ได้เลยหลุดปลดโลด กินดังกินตะหมากมาอยู่เบิ่น่ะ ไม่ได้หลุดใส่มือก็กินแล้ว อืม อืม เอาไปแล้วพ่อขึ้นบ้านพี่น้อง บนแถวเนี้ยถอนหญ้าแถวแถวนี้ รถหนึ่งเอาไปถิ่ม รถเข็นหนึ่ง หด บ่ได้หดมาหอดพี่ ดอกอันนี้ก็งามเนี่ย แล้วยังอ่ะพระเอก ให้เลย ปาติโท คือเทปัญหานแท้ ผัวผู้ใดวะ ผัวผู้ใดวะมาเทปัญหานแท้วะ พี่น้อง ดอกอันนี้สีแดงก็มีกันยังวะ อันยักษ์ พี่น้องสีแดงก็มี สีแดงก็มี สีส้มสีเหลืองอุ๊ยแมงภูอุ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยคนนั่นอยู่ปานใดก็มาตอม ไปขึ้นบ้านเถอะ darling Go inside หยอกตะกัดแมวนี่อ่ะเจ้า มิมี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  หิมวันหิมวันนั่น มิน มอนอีกมิ พี่น้อง
She is like, she is like me. I like mom too.
นะ <laughs> พี่น้องฟัง พี่น้องฟังพ่อใหญ่ว่า แมวแมวอันมักกินนมฉันก็ฉันก็มักนมคือกันเนาะ <laughs> แมวมักนมฉันก็มักนมคือกันนะ เฮ้ย เซฟมึงดูมีโตนั่นบ่ เช็คเช็คแคปอ่า วัดนะอันนี้ ไปขึ้นบ้าน ไปซื้อขนมไปซื้ออิหยังก็ ไปฮดอัน เพิ่นไปฮดดอกไม้อยู่อันสุสานให้แม่เพิ่นเพราะว่าเราสุสานน่ะมันจะ มันสิมีอันสอบสอบหนึ่งแล้วก็เลยไปทางนั้นจังน้อยสิได้เป็นอันพายอันนี้มาพี่น้อง แล้วว่าอยู่บนมากินกับกาแฟมาเข้าบ้าน darling มอน เล่นอยู่กับแมวอยู่หั่นล่ะ เข้าบ้านเข้าบ้าน